นี่ค่ะ น้ำยาขนมจีนยั่วๆของเจนงค่ะ ค่ะ พบกับช่องสไตล์เจนงอีกเทื่อนึงค่ะ อ่ามื้อนี้เจนงไปสมอบจมูกกลับมานะคะ ก็เลยมาเฮ็ดขนมจีนกินเนาะ ทำขนมจีนยั่วๆกินนะคะมีเส้นขนมจีนเนาะ นี่ ยั่วๆนะคะ เดี๋ยวเจนงสิมาเล่าให้ฟังเรื่องไปสมอบจมูกนะคะ ว่าเป็นแบบใดนะคะ ผลเป็นยังไงนะคะ ฟังต่อเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อจากคลิปเฮ็ดขนมจีนเนาะ ค่ะ เจนงสิมาเว้าเรื่องเจนงอ่าไปสมอบจมูกให้ฟังเนาะ เจนงหิวข้าวนะคะ เจนงเฮ็ดขนมเส้นนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ขนมจีนนะมีผักนะคะกระถินนะคะ อ่า เดี๋ยวเจนงสิบ่ได้กินแล้วนะคะ เก็บของไว้มันก็สิเสียเนาะ เจนงก็เลยเอามาเฮ็ดน้ำยาขนมจีนให้แม่เพิ่นกินเนาะ แม่เพิ่นก็กินอาหารไทยนำเจนงได้อยู่ แต่คุณสามีเพิ่นบ่กินหรอกค่ะ เพราะว่า อ่าขนมจีนนี่เจนงสิใส่น้ำปลาร้านำเนาะ เพิ่นบ่เพิ่นบ่กิน อ่า ก็จะมีแต่เจนงกับย่ากินเนาะ อ่า เจนงสิมาเว้าให้ฟังเรื่องเจนงไปสมัครจมูกเนาะ อ่า เจนงไปถึงหม่องเพิ่นตรวจเนาะ หม่องที่หมอเพิ่นตรวจ คลินิกเพิ่นตรวจ ประมาณเจ็ดโมง เจ็ดโมงห้าสิบนี่แหละก็รอสิบนาทีเพราะว่าเขาเปิดแปดโมง แปดโมงถึงเที่ยงนะคะมื้อนี้ มื้อนี้เป็นเป็นเป็นวันเสาร์บ้านเพิ่นเนาะ Saturday อ่า ก็สิมีหมอเป็นผู้ชายค่ะเพิ่นลักษณะใหม่ของเพิ่นเนาะ เดี๋ยวจะต้องเสียวมาสาธิตให้เบิ่งนะคะ ความยาวเพิ่นก็ส่ำหลอดนี่แหละค่ะส่ำหลอดของเฮาหลอดเฮาดูดกินน้ำแป๊บซุงแป๊บซี่นี่แหละความยาวประมาณนี้นะคะ แต่ปลายมันจะเป็นขนไหมคะขนคือไม้แง่หูเฮานี่ไหมคะเป็นคือไม้แง่หูประมาณนี้แหละ แล้วเพิ่นก็สิเบิ่งชื่อเบิ่งหยังเฮาอีหยังเรียบร้อยนะหั่นเนาะ เพราะว่าแฟนเพิ่นสิจ่ายเงินจ่ายหยังเรียบร้อยล่ะ คือว่าเฮาไปเฮ็ดเอาเลยเฮาเฮาบ่ได้ไปจ่ายอยู่หน้างานนะคะเฮาจองแล้วเฮาเฮ็ดล่ะค่ะเฮาจองวันแล้วเฮาเข้าไปเฮ็ดเอาเลยนะคะ สิไม้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปลายมันสิเป็นคือไม้ขนไก่บ้านเฮาไม้ขนที่ปั้นหูนั่นไหมค่ะ เป็นไม้เป็นคือขนไก่ฝอยๆน่ะบัดนี้เขาก็สิมีกล่องใส่ของเขาล่ะค่ะ เขาก็จะมาเช็คชื่ออ่านชื่อเฮาว่าเฮาชื่อนั้นชื่อนี้เฮาอยู่บ้านเลขที่เท่านี้เท่านี้เฮาขึ้นเครื่องมื้อนี้มื้อนี้ประมาณนี้นะคะ แล้วเขาก็จะเอาไม้ตัวนั้นออกจากกล่อง เขาก็จะมาให้เฮาตรวจคอนั้นนะคะ ตรวจคอแล้วก็ตรวจจมูกนะคะ แต่ไม้อันเดียวกันนะคะ แล้วก็จะแง่เข้าไปในคอเฮานะคะ ให้เขาอ้าปากนะคะ อ้าสุดๆเลยค่ะ เขาก็จะเคลียร์เอาในคอเฮานะคะ เคลียร์เอาให้หมดเลย เคลียร์สองสามรอบตวัดอยู่สองสามรอบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เอาไม้อันเดิมนั่นแหละค่ะ ที่เคลียร์ให้คอเฮาแง่เข้าไปในจมูกเฮานะคะ แง่เข้าจมูกสองข้างนะคะ แง่เข้าไปแล้วก็หมุนนะคะ หมุนลักษณะแบบนี้นะคะจะต้องสาธิตให้เบิ่งนะคะ หมุนลักษณะแบบนี้ อ่า แต่ว่าบ่เจ็บนะคะ เพราะว่าเพิ่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเฮ็ดเบาๆเนาะ ฉันสิเฮ็ดให้เธอเบาๆสิบ่ให้เธอเจ็บเพิ่นว่าหมอผู้ชายคนนั้นก็โอเคนะแล้วก็ เฮ็ดเบาเบามือเบาเบาเบาอืมมือเบากว่าผู้หญิงอีกเจ้นงว่า หมุนเอาเรียบร้อยแล้วกลับไปอ่ะใส่เวลาอยู่หันประมาณจัก สิบนาทีค่ะก็เสร็จนะคะ เจนงก็กลับมาบ้านนะคะ กลับมาบ้านกลับมารอฟังผลอยู่บ้านเพราะว่าเจนงนอนบ่อิ่มเนาะมื้อเช้าตื่นเช้าเพราะว่าเฮาต้องไปแต่เช้าไหมค่ะ กลับมาเจนงก็เลยมานอน <laughs> มานอนไปนี่ตื่นมาบาง สาม สามโมงกว่า บ่ายสามสามโมงกว่าเกือบสี่โมงนะคะเจนงก็เลยมาเฮ็ดขนมจีนกินกับแม่นะคะ เพราะว่าเอาไว้ก็บ่มีผู้ใดกินนะคะเพราะว่าเจนงบ่ได้อยู่แล้ว <coughs> กะของก็สิเสียเนาะแม่เนาะพวกลูกชิ้นพวกปลาจังซี่เนาะมันก็สิเสียเพราะว่าเพิ่นบ่กินนะคะและอีกอย่างแม่เพิ่นเฮ็ดบ่เป็นนะคะ อาหารอีสานจังซี่ลาวก็เฮ็ดบ่เป็นลาวก็จะเฮ็ดแต่อาหารไทยแล้วก็อาหารน่ะ ฝรั่งเนาะกินกับลูกลาวประมาณนี้นะคะ ก็ตอนนี้เจนงอยู่ก็เลยกินให้มันเบิดละ บ่เบิดก็ ให้มันเหลือน้อยจังซี่เนาะ ว่าอันใดสิพ่อเฮ็ดกินได้อีแม่ก็เฮ็ดปลาก็ยังอยู่อยากเฮ็ดกินอยากทอดเฮ็ดน้ำพริกอีแม่ก็เฮ็ดได้ทอดเฮ็ดน้ำพริกกินเอา อ่า มารอฟังอยู่บ้านประมาณสามสี่สามโมงกว่าเกือบสี่โมงแล้วเพิ่นก็ส่งเมลเข้ามาในเมลของเจนงนะคะ ผลเป็นลบนะคะ ลบนะคะ ยอดเลยนะคะ เจนงบ่มีโควิดนะคะ ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ปลอดภัยนะคะ เจนงผลเป็นลบนะคะ ไม่ บ่มีโควิดสุดยอดเลยนะคะ เพราะว่าเจนงก็บ่อยากติดเชื้อติดโรคติดอหย่างนะคะก่อนตอนเช้าที่เจนงสิไปเจนงก็คิดมากนะคะโอ้ยไปตรวจยานในความคิดยานเป็นนั่นเป็นนี่ยานเจ้าของเขาตรวจว่าเจ้าของเป็นนั่นเป็นนี่ในความคิดเนาะค่ะ คือจิตตกอยู่ได้เมื่อเช้าไปก็ได้ แล้วทีนี้หมอเขาบอกว่าบ่เป็นหยังแล้วก็มีความสุขดีใจไหว้พระว่าสั่นเมื่อเช้าก่อนสิออกจากบ้าน เออบอกอีพ่ออีแม่ บอกปู่เออ อีพ่ออีแม่เอ้ยเพิ่นว่าอย่าให้ข่อยเป็นอีหยังเด้อเพิ่นว่า เออคันซั้นเพราะว่าเป็นอีหยังมานี่ก็คือแย่เลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งจะต้องจองโรงแรมแล้วนะคะซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วใส่สิซื้อตั๋วเครื่องบินอยู่บ้าน มันคือมันมันใส่ใจเงินหลายไหมคะนู่นนี่นั่น มันหลายมันเบิดทุกอย่างมันเตรียมไปเบิดแล้วสินะหาเฮาไปตรวจเฮาไปเจอนั่นเจอนี่เฮาก็ย้านนะเฮาก็บอกพ่อบอกแม่บอก ปู่บอกย่าบอกไปเบิดเอาโลดอ่าแต่เจนงก็ดีใจนะคะ เจนงสิเป็นคนที่ มีบุญอยู่จักหน่อยค่ะเฮ็ดหยังก็คือสิประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างอยู่เพราะว่าเจนงจะก็เป็นคนสายบุญนะคะ เป็นคนใจบุญ เจนงก็ดีใจค่ะ เจนงบ่ได้เป็นหยังปลอดภัยทุกอย่างนะคะ ตามเจนงมากินน้ำจีนน้ำเจนงเลยค่ะ เจนงสิโชว์กินน้ำจีนจะค่ำนะคะ กินคำตาสวดเนาะ กินน้ำจีนคำตาสวดให้เบิ่งจะค่ำกันได้ค่ะ เจนงก็ปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะที่เพิ่นเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจนง เจนงขอบคุณหลายๆเลยค่ะบ่ฮู้ว่าสิเอาสิ่งใดมา มาตอบแทน เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะดีใจหลายนะคะ ที่เพิ่นเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่นจะฮู้เรื่องราวของเจนงที่เจนงนำเสนอเนาะเจนงก็ขอบคุณหลายๆนะคะ กินน้ำจีนกับเจนงเลยค่ะ เดี๋ยวเจ้นงกลับบ้านเจ้นงสิเฮ็ดคอนเทนต์การเดินทางให้เบิ่งว่าเจ้นงเริ่มต้นจากไส ไปฮอดไส ไปฮอดสิงคโปร์ก็ให้ไปเข้าหม้องไหนไป อยู่จังใดนะคะแล้วก็ไปอยู่โรงแรมเป็นจังใดเขาตรวจอย่างแน่สิเจ้นงสิ อ่าให้เบิ่งรายละเอียดนะคะ แล้วก็ตามเจ้นงไปอย่าเพิ่งปล่อยมือนะคะ ค่ะคลิปนี้เจ้นงสิเก็บไว้แค่นี้ก่อนเด้อ ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ กดติดตามให้เจ้นงเลยเด้อค่ะเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเจ้นงเนาะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้แหละเจ้นงสิกินขนมจีนกันเด้อบ๊ายบายสวัสดีค่ะ